นกยืนสองขาเขาบอกว่ายืนขาเดียว
อุ้ยด่าเพื่อนด้วยเหรอ เราว่าไงเร็ว
นกยืนสองขาเขาบอกว่ายืนขาเดียว
ๆอุ้ยด่าเพื่อนด้วยเหรอ เราว่าไงเร็ว
อุ้ยยาน
โซนการศึกษาแล้วก็
ๆตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยวนะคะ
โซน
เพื่อนๆนะคะระวังนะคะนี่ค่ะเราก็มาเที่ยวแบบ
วิจัย ต่อไปก็สู่โซนนะครับซ้ายมือนะครับซ้ายมือจะเป็นนกความก็สีขาว นกประเภทนี้ยืนขาเดียว
เอาไปลาบได้ไหมคะ
ได้ด้วยต้มได้ด้วยลาบได้ด้วยต้มได้ด้วย
ว่าไง
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปนะคะ
หอยลิงเจ
อุ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะสวนสัตว์แม่งยาก
อุ้ย
สวนสัตว์อะไรนกยืนสองขาเขาบอกว่ายืนขาเดียว
แล้วไปเบิ้งเจ้าของ
จะไปไหนต่อเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูลิง
เราได้เดินอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่อยาก
เดี๋ยว งงมากนั่งรถไปสิบสองนาที
กูว่ารักสี
มาดูบาร์บิโก้แค่ตัวเดียวมากูจอดกูงงมาก
ขึ้นรถไม่พอ 20วิไล่กูลงแล้ว
ไม่ได้ครับ อย่าฝากพื้นกด
บอก บอกดีๆไม่ได้ไล่กูลงด้วย
อันนี้นกเงือกเอ้ย นกปากหางเอ้ยอยู่บ้านอีใหม่น่าจะมีนะคะ
ไอ้หน้าหี
อุ้ยรถพังค่ะแก
บอพังบอรถพี่พี่
เห็นไหมคะ
VIP กูขึ้นได้ไหมล่ะ
เห็นไหมเออเห็นไหม
นี่อันนี้
หน้าเหมือนเพื่อนหนูเลยค่ะดูนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังกำลังเข้าอาณาจักรนกนะคะทุกคนดู
แม นแมน
ดูค่ะ
กูรู้แล้วแล้วทีมเข้ามาเห็นยังมาเปิดดมกินเนี่ย
เราเข้าอาณาจักรนกแล้วนะคะ ใช่ไหมใหม่
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ โอ้โหกลิ่นก็ไม่ค่อยพึงมือส่งแต่ว่า อาจจะได้ความรู้นิดหน่อย คนที่มันเข้าไปมันเขาได้ไปเรียนรู้
อุ้ย ทำไมบ้าตัวจังเลยทำไมจมูกอะงง
ดังมึงไม่ได้กินหรือไง
อีดี ว้าว นกบินหนี้เพื่อตาเข้าไปได้ไหมเอ่ยอ้าวทำไมมีไก่ตอกด้วยอะดูขาทุกคนดูดิทุกคนดูนก อันนี้นกพิราบนะคะอุ้ยเอามาโชว์ทำไมนกพิราบเฉยนกยูงค่ะทุกคนค่ะ นกหลายสายพันธุ์มากค่ะทุกคนค่ะ
อีมาบอกกับนกแก้ว
อย่าการลูก อย่าการ
ทำอะไรอยู่
อ้าวอย่ากัน
มันบอกภาษาอย่างวะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่สวนสัตว์วีของบีของเด็ก VIP นะคะ
เราจะไปคืน
ไก่ดำญี่ปุ่น
ทำไมทำไมมีไก่
ไก่ดำญี่ปุ่น แต่ว่ามันไก่บ้าน
ทำไมทำไมบ้านหนูมีอ่ะไก่แจ้อุ้ยไก่ตอกตัวนี้ ไก่เอ้ยไก่แจ้ ถึงยามคันคันแสกะฉันเสียงนี่
อะไรนะคะ
ไก่ที่บ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอามาทำไอสัตว์ บ้านกูก็มีที่
บ้านเราก็มีไก่แบบนี้นะคะ
แล้วมึงดูมันบอกว่า เออรอไปขึ้น รอไปขึ้นรถที่สถานีที่ห้ากูเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ รถยังไม่มีสักคันเนาะ
อุ้ยด่าเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> ด่าได้ค่ะ ด่าได้ ด่าเพื่อนหนูเลยค่ะ เพื่อนหนูโง่แล้วก็จะไปสถานีจระเข้นะคะทุกคน
ลิงอุลังอุตังว้าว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 
เราจะไปหาแบบ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานีลิงอุรังอุตังนะคะ ทุกคนมีหลายลิงมากลิงบ้าบู ลิงกระรอก ลิงข้างหอกอะไรไม่รู้
เอ้าไปทางไหนอะทุกคนรอด้วยค่ะ ดาราอยู่นี่ มานี่
โอ๊ย
แบบว่าในการหนึ่งวันของเรามาเที่ยวนะคะ เราต้องแบบต้องดึงจับคนมาพูด เพราะว่าอันนี้มันไม่พูดค่ะ
เหนื่อยมากอี
แรดบางอย่างมีไหมแรด
อีแรดอีแรดแล้วกันบอกผู้ชายมันก็มาร่อด่านะคะ
หนูชอบแรสมันมันดีจริงๆ
พอเราเดินมามันว่าอีแรดอีแรดมาสั้นมันไม่พอใจอย่างมาก
แล้วแล้วทำยังไง
ทุกคนคะดูแรดดูแรดนะคะหันไป
ดูแรด
ตอนนี้อีแรดมาดูอีแรดนะคะ
เอาดิอีแรดมาดูอีแรดนะคะ
พูดอีแรด
พูนก็เอาหาเนี่ยมันอยู่
ไหนแรดมาดูดิ
คือมันกัดบ่
กะเล่าไปเข้าไปเบิ่ง
แรดมาดูอะไรนะ
แรดแรดแรด
ชัวร์โกงนะคะพี่โกงนะคะน้องยูทูบนะคะอาจารย์
เอาเจ้าคือมาจอดพ่อใหญ่
TikTok สามจุดสี่ล้าน
ไปเลยค่ะไปไปค่ะ
TikTok สามจุดสี่ล้านวิว
พอสิไปน้ำพูดข่อยแหม่
โอ้ย
แล้วว่าหยังกว่ามึงว่า
จอดจังไดยางรถ
คนขอนแก่นไม่เคยมาเที่ยวค่ะ แต่ว่าคนอุดรมาเที่ยวดู ไอ้ดูนะคะเป็นไงบ้างคะหมูหมูนี่อยู่เร็ว
อีหมูคือเจอเจ้าของวะ
หมูไม่เร็ว
ชะนี ตอนนี้เราอยู่ชะนีนะคะ
แล้ว เราเราว่าไงเราว่าไงเร็วๆเราว่าไงเร็วๆ
เราว่า
รู้ทำไมงานเกษตรแฟร์ไม่เคยดูเหรอพ่อง้ออุ้ยใช่ค่ะหมูมานี่มาหมูทำเป็นครูสีแล้วพี่
เว้ยเขาบอกว่าถึงเธอเธอมาออกกล้องช่องเราไหม
เอาเพื่อเพื่อ ติดตามเลยค่ะถ้าไปดูสิงโตกันนะคะจะไม่รู้เขาให้ถ่ายไหม
นี่ไปดูสิงโตนี่ไปดูสิคะไลออนใช่ไหมไลออนใช่ไหม
ไลออนสิงโตแมนเข้าไป
ยืดใส่
เข้าไปสู้เข้าไป ดูได้ไหมนี่
ดูได้
ชื่อหมู เชื่องไหมคะเชื่องไหมเนี่ย
ไปหาน้ำ
ไม่เชื่องครับ หมูเป็นไง
กี่บาทคะน้องตัดแรงไหมคะ
ทำไมไม่ทำไมไม่แขนเพื่อนหนูไปใส่ก็ได้นะ
อุ้ยกลัวน้องกระโดดรวบหนู
ทุกคนดู คนดูไข่ไหม
ทำไมไม่ตัวนั้นกินไหม
พี่มีตังค์ทอนไหมคะ
ทำไมมันอยู่ที่ห้องแอร์อย่างนี้ลูก
อุ้ยอุ้ยตัวไก่อุ้ยตัวไก่
น้องนิ้วแล้วนะหมูน้องกินเล็กแล้ว
อุ้ยยาน
เอาเร็วเร็วโอ้ยหมูไอ้ลีลาจังเนื้อขา
อุ้ยยานน้อง
ไป
อุ้ย
น้องอ้าปากแล้ว น้องนิ้วแหม่
มึงอย่าคูกูสิล่ะ
มันงงแล้ว
อีหมูมันสิออกมากันมึงได้ของของของ
มึงหล่อมันจังสิแล้วมันสิสวมคอ
หมู
อย่าอย่าอย่ามันโดดไหมคะนี่
มึง โอ้ย โอ้ยมันสิการมึงไหน เอาไอ้น้องหมู มันสิย่านน้ำง่ายย่อยเรา
เอาสู ทุกคนลุ้นใกล้ตายแล้วใช่ไหมคะทุกคน เอาหมู
หมูกูยานกูยาน
โอ้ยของมันมียังเป็นตะยาน
โอ้ปี
ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์ไหม
ไอ้เหี้ยจะกัดกูอย่างเดียว
จะขึ้นโคมอย่างเดียวเลยเหรอ เสียวเวะเอาไปต่อนะคะ ว้ายสิงโต lion This is lion เห็นไหมคะมาเรา
นี่ตัวเดียว
เป็นไงบ้างกับสิงโตเมื่อกี้นี้
โอ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก
เสือเมื่อกี้อ้าวเมื่อกี้ lion เสือ
นะเหมือนมันจะสวบกูครั้งเดียวอะไอ้สัตว์
นี่
เสือโคร่งใส่มันอยู่ใส่โอ้นะ
อินโดจีนประเทศไทย ลาว เวียดนาม
มึงของปลอมมึงลงไปด้วยอีมันคูจังไหนวะสูเนี่ยมันคู
แห่
มันคูมันคูจังไหนวะ
แห่
ยังติดมัน
มันประมาณห้า
มันมีจักตัว
ร้อยวัน เอาเรือเฉลี่ย
นี่นะคะเราก็จะไป
แท่นกรอบไปหามัน
ไปประตูต่ออะไรนะ
ตอนเราจะไปดูจระเข้น้ำจืดกันนะคะ
อุ้ยมึงมา
ไปดูโคกโคไดค่ะ
มึงดูสิงโตควบกู มึงดูสิงโตควบกู
แบบโคออกคอกมาเลยค่ะ ถ้ายิงตัวขั้วไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า
โอ้ยสูมันหัวใช้เดี๋ยวนี้
เราต้องมาขึ้นรถที่ เราต้องมาขึ้นรถที่ เออ อะไรนะเขาเรียก
เดี๋ยวเตะ
ที่จระเข้น้ำจืด ที่จุดพักรถที่ห้านะคะ ถ้าทำโทรศัพท์ตรงไปทำไงนี่
ห้ามรังแกสัตว์ใจอีแขกกูก็ต้องเห็นอยู่
หน้าตาเหมือนหมูจังเลยลูกโหดร้ายโหดร้ายที่สุด อุ้ยนี่ไง
เรียกไปอยากเสื่อมันขึ้นจระเข้เด้
นี่ไง หมู ถ้าถ้าเราทำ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 ตัวตัดตัวไปแล้วได้ไปเอาไหม
เอาไม่ได้ค่ะ อีแค่งับ อีแค่งับแน่จระเข้งับแน่นอน นี่ยังอะ
ทุกคนทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่
อุ้ยเพลงนี้ดิ่งเข้ามาในสมองเลยอะเพลงนี้ดิ่งเห็นฮิปโปปุ๊บเพลงนี้ดิ่งเข้ามาในสมองเลยนะคะ ทุกคน
ฮิปอะเด็กมาพี่เอ้ยเพลงอะไรเร็วๆฮิปฮิปเฮ้อเฮ้อ
โอ้โห ตัวมันใหญ่
ฮึบฮึบ
มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอาย
ฮึบ อะตะละละอะตะละละอะตะละละอะตะละเพลิง เป็นไงบ้างคะ
ตายานมาก ๆ เลย
นี่นะคะ อันนี้พฤติกรรมสืบทองระยะหูร้อยแปดสิบวันถึงร้อยสองร้อยสิบวันเลยเหรอทุกครั้งละหนึ่งตัวไข่สามสิบถึงห้าสิบปีพัดอายุจะเท่าเสือเลยอาหารกินหญ้าพืชใบไม้ผลไม้พืชต่าง ๆ นะคะ
ย่าปัน มันบดกินจนแหลกไหมครู
ยังไงคะ
มันน่าเกลียดมากค่ะ เหมือนเอาน้ำมันหมูทามันเลย ไอ้เหี้ย มึงว่าไหม มึงว่าเหมือนเอาน้ำมันหมูทามันไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ เรามาตากพัดลมดีกว่าเพราะเราร้อนมาก so hot เอาขึ้นนี้แล้วปะเนี่ย
ไปหาคุณครูค่ะ ไปหาคุณครู
เราไปหาคุณครูเราดีกว่านะคะใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ค่อนข้างมีเด็กโรงเรียนอื่นนะคะ มาหาเรื่องพวกเรา
เอา
ว่าไปทัวร์
ใส่หลายใส่หลายวะ
เออโคตรเหี้ย
ครูคะเป็นยังไงบ้างคะ
หนูใกล้แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะกับการดูสัตว์วันนี้คะ
หนูใกล้สลบสลาย
ถ่ายวิดีโอมาบ้างไหม
ก็สนุกดีนะคะ
นี่ค่ะ เป็นบล็อกเลย
สนุกดีปะสัน
สนุกดีค่ะครูได้เห็นสัตว์เยอะแยะเลยค่ะ
นวลปะสัน
ครูเห็นหมีด้วยนะคะ
เอาทำไมตอนเอาทำไมตอนที่อยู่กับสองคนยังไม่ถ่ายคลิปทำไมไม่พูดอย่างนี้
ครูเห็นแรดไหมคะ
สามารถขึ้นในบ้าน
สถานีสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้ย
กวางค่ะกวางไม่ใช่กวาง
อันนู้น นู้นในเบิ้งยูบรเตียอันนี้คือกวางนะคะ
ไม่ลงค่ะไปเลย
อันนี้ก็คือเฮียค่ะ ตามมานะคะมูมูหาดูตัวรถอันไปเอานมด้วยจ้า จะบนยางเด้ออุ้ยอุ้ยเสือปีให้เอ๊บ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 
ตอนนี้เรากำลังจะไปอ่า ที่สวนน้ำนะคะ ทุกคน ไปเจอกันที่สวนน้ำกันค่ะ
ปีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ปีสุดท้ายแล้วค่ะแนะนำหน่อย
บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่จ้า
ยังไม่กล่าวคำลาเลย ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว มีความรู้สึกยังไงคะ
สมควรจบ
นะคะ แล้วก็เพลงสุดท้ายแล้วนะคะที่จะลาเพื่อนเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวทำคอนเทนต์ใหม่ให้ดูนะคะนี่คอนเทนต์แบบนิดเดียวแบบแค่หนึ่งถึงสองนาทีเองนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
มาเสาหยังบ่ได้แดด
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ